ฮัลโหล Lifestyle by Somsa คลิปนี้เด้อจ้า คลิปนี้สิมาเฮ็ดอัน สิมาเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นค่ะ อ่า ใส่ละ เนี่ยค่ะ อัน ที่อัน ดี ไอ วาย เอาฟองน้ำ เอาฟองน้ำออกจากอัน เพิ่นว่าอิหยังเนี่ย เพิ่นมันมีคู่ มันเป็นคู่ เนี่ยค่ะ คล้ายๆกับว่าอัน อิหยังรถมอไซค์บ่วิบากบ่หรือจั่งใดนี่แหละค่ะ แต่แบบเพิ่นว่าฟองน้ำตรงเนี่ยมันหนาไป เรามาลด ลดฟองน้ำข้างในเนี่ยให้เพิ่นค่ะ เกี่ยวกับรถ พวกรถนักแข่งแหละ เนี่ย รถอันนี้ช่างซาลองแกะหาแนวทางไว้แล้วเด้อค่ะ ไตเติ้ลลูก อ่า ช่างซาต้องนำ นำทางก่อน แล้วช่างซาสิพามาลด ลดฟองน้ำค่ะ คือว่าลดออกครึ่งต่อครึ่งอ่ะ มันหนา หนาแล้วมันไปบีบ เวลาใส่มอไซค์ใส่หมวกกันน็อกใหญ่แล้วมันไปบีบหูเพิ่นค่ะ เพิ่นบอก เว้าเรื่องอาการที่แบบว่าลูกค้าคอมเมนต์มาน่ะ บัดนี้เราสิมาแกะ แกะเด้อค่ะ อัน อันนี้ อ่า แกะ เนี่ย เบิ่ง เบิ่งช่างซาก็เพิ่งเคยคือกัน แต่ว่าทางนั้นทางนี้ ก่อนสิเฮ็ดคลิปก็ต้องนำร่องก่อนน่ะค่ะ ถ้าบ่นำร่องก็สอนลูกอัน อันลง YouTube บ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น เพราะว่างานแต่ละงานมาก็คือแบบ ใหม่ ใหม่มาเรื่อยๆค่ะ บ่ บ่ตายตัวค่ะ บ่คือเย็บผ้าโหลจั่งซี้นะ อันนี้ก็จะเอาออกเด้อค่ะ เส้นนี้เอาออก เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาจะล็อก ล็อกฟองน้ำไว้เด้อค่ะ มาเบิ่งวิธีการ ไอ้จะมาเปิดตรงนี้เพื่อจะเอาฟองน้ำออกค่ะ เนี่ยค่ะ บัดนี้เฮา เฮาลด เนี่ยค่ะ อันลูกค้าว่าหนาไป เฮาก็แบ่งครึ่งเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย แบ่งครึ่ง เนี่ยค่ะ อันนี้ ช่างซา เนี่ยค่ะ แยกออกไปแบ่งครึ่ง เนี่ยค่ะ แยกออก เนี่ย ช่างซาแบ่งแล้วเด้เนี่ย นี่คือการแบ่งครึ่งค่ะ เพราะว่ามันหนาไป เนี่ยค่ะ แบ่งครึ่งมาใส่ตัวนี้แล้วเนี่ย เห็นบ่เนี่ย ใส่ในนี่ เดี๋ยวช่างซาสิใส่ให้เบิ่ง อันนี้แบ่งแล้วเด้อค่ะเนี่ย แบ่งครึ่งแล้วก็ตัดออก เอาครึ่งนี่ เพราะว่าครึ่งนี่กับครึ่งนี่เขา เขาสิพอดีกันค่ะ แหย่เข้าไปเลยค่ะ แหย่เข้าไปนำรู แหย่เข้าไปค่ะ เนี่ย เพราะว่าเพิ่นให้ลด ลดความหนาของฟองน้ำ แล้วบัดนี้เราก็มาเย็บคืนบัดนี้ เย็บคืนเด้อจ้ะ โอ้ย ช่างซาลืมกอด้าย กอด้ายก่อน เนี่ยค่ะ หลังจากเรายัดเข้าไปแล้วเดะ เห็นเบิ่งทันบ่จ้ะ บัดนี้เราก็มาเย็บ เย็บติดค่ะ รอยเก่า รอยเก่าที่เราเลาะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เย็บซ้ำอีกเที่ยหนึ่งจ้ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นสิใส่ ใส่หูเพิ่นแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็ยัดเข้าไปแล้วเด้อค่ะเนี่ย เนี่ย ที่แบ่งครึ่งแบบนี้แหละ เย็บจั่งใดล่ะบัดนี้ เอ่อ ย้ำอีกรอบนึงเด้อจ้ะย้ำแม่นบ่ล่ะเนี่ย แม่นเด้เนาะเนี่ยค่ะ เรียบร้อย ก็สิเป็นลักษณะ อัน อันนี้คือข้างหนึ่งเด้อค่ะ มัน มันใหญ่ไปเวลา เวลาน้องเขาอั่น อันอยู่ในผ้าน่ะ มัน มันแน่นไป แล้วบัดน้องเขาก็เลยบอกว่า เอาออกครึ่งต่อครึ่ง ครึ่งต่อครึ่งก็เลยใส่แผ่นหนึ่งอะค่ะ แผ่นหนึ่งที่ข้างใดข้างหนึ่งแล้วเรามาฉีกแบ่งกันครึ่งครึ่งจั่งซี้ล่ะ แล้วบัดนี้ก็สวม สวมเข้ารอยเดิมอะค่ะ แล้วก็เย็บคืน นี่คือขั้นตอนของการลดปริมาณฟองน้ำ ความหนาของฟองน้ำเด้อจ้ะเด้อ เห็นทันเนาะ ก็คืออันเนี้ยแกะโดนค่ะ เพราะว่าบ่มีอุปกรณ์นั่นสำหรับปาดอันนี้ก็ ก็ใช้อันนี้ซอย แล้วก็ใช้กรรไกรซอยพักหนึ่งอะค่ะ ที่แกะออกมาตัวหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็มาแบ่ง แบ่งแล้วก็ยัดแผ่นซ้ายแผ่นขวาแล้วก็เย็บคืนนี่ นี่ล่ะค่ะ วิธี อ่า ลดฟองน้ำ แบบว่า อั่น พวก อัน อิหยังอะ พวก อั่น มอไซค์แบบอันนี้เขาน่ะค่ะ มอไซค์แบบ อั่น อั่น ใบเขาน่ะ <laughs> หมวกกันน็อกนิรภัยเขาค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip มาสอนวิธีลด ลดความหนาของฟองน้ำนะคะ ที่มันเยอะไป เยอะไปก็ต้องเอาออกมาแล้วก็แบ่งครึ่ง อันนี้จะเป็นที่หน้าของในอะไรนะในมอเตอร์ไซค์อะค่ะ มอเตอร์ไซค์เด้ออันนี้ แบ่งครึ่งโดยการปาดอันนี้ออกแล้วก็ใส่อันนึงได้สองอันน่ะ อันนี้ก็ต้องทิ้ง แต่ว่าก็คือลูกค้าคือเก่าล่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาถามหาอะไรนะคะ อันนี้คือ how to อันพอเฮายัดพอเฮาปาดเคิงแล้วเฮาก็ยัดเข้ารูเดิม มันก็สิอยู่ตามล็อกมันน่ะ แล้วบัดนี้เฮาแกะหม้องใดออกเฮาก็แค่เย็บคืนน่ะค่ะ แต่ว่าทางนั้นทางนี้ก็ต้องเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายเด้อ ก่อนแกะงานทุกครั้ง หมายถึงอ่าสิ ดี ไอ วาย ให้ลูกค้าทุกครั้งน่ะ ให้เบิ่งว่าหม้องใดสิเข้าง่ายแล้วก็อันแล้วก็สิแก้คืนง่ายแล้วก็หม้องใดตอบโจทย์ที่สุดนะอย่าเพิ่งไปเจาะมั่วเด้อค่ะ ถ้าไปเจาะมั่วนี่ก็คืองานงอกเด้ค่ะ เพราะว่าจั่งใดก็ขอให้แบบ เสียรูปทรงให้น้อยที่สุดน่ะ original เขาให้คืนให้เขามากที่สุดน่ะค่ะ เพราะว่าเราอะบ่สามารถจะไปผลิตได้คือจั่งโรงงานเขาผลิตมาให้เนียบให้หยังเด้อ คือจั่ง somsa เนี่ยก็เบิ่งเบิ่งว่าสิแกะตรงใดที่ได้ อ่า อิหยังเขาเอิ้นสิสิได้รูปลักษณ์ที่เสียทรงน้อยที่สุดน่ะ บัดนี้ somsa ก็มาเก็ตกับตรงเนี่ย ที่แรกก็แนมพี้แหล้ว บัดนี้มันบ่แม่น เดี๋ยวมันสิเอาคืนคืนให้เขาคืนบ่ได้นะ ก็เลยพอดีมาเก็ตตรงเหลี่ยมๆหม้องนี้ แกะออกแล้วก็ดึงดึงอั่นดึงฟองน้ำออกมาแล้วก็แบ่งครึ่งก็เข้าตัวนี้ครึ่งเข้าตัวนี้ครึ่งนี่ค่ะ แล้วเขาก็สิไปใส่ปลอกอันมอไซค์อันอิหยังก็เขาเอิ้นอัน อันสวมเอ่อหมวกนิรภัยเพิ่นอีกเที่ยหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to ในคลิปนี้คือไอเดียอ่าต่างๆในการทำงานนะคะ ที่ somsa ยังไม่เคยลงคลิปก็อยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามติดตามดูนะคะ ว่า somsa แต่ละวันทำอะไรมั่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณติดตามขอบคุณกดไลค์ค่ะ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ค่ะ